คนเป็นเบาหวานดูคลิปนี้ให้จบ เป็นสูตรง่ายใกล้ตัวช่วยคุมระดับน้ำตาล ลดระดับน้ำตาลในเลือด ใครที่กินยาเบาหวานอยู่ฟัง สูตรง่ายๆนี้ได้จากใบชะพลู ต้นชะพลู และรากใบชะพลูร่วมกับใบเตย 3-5 ใบ เมื่อได้ทั้งหมด 1 กำมือใหญ่ๆ หรือ 5-7 ต้น นำไปต้มรวมกับน้ำ 1 ลิตร ด้วยไฟกลางอ่อนเคี่ยวจากน้ำ 1 ลิตร เหลือน้ำครึ่งลิตร หรือนานประมาณ 10 นาที ได้น้ำสีเหลืองๆแบบนี้ปิดเตาได้เลย กรองใช้เฉพาะส่วนน้ำ แล้วนำมาดื่มกินในช่วงอุ่นๆก่อนอาหารเช้า กลางวัน เย็น ทำแบบนี้ติดต่อกัน 15 วัน ทานแบบต่อเนื่องนะคะ เพื่อสรรพคุณที่ชัดเจนทางสมุนไพร และเมื่อทานครบ 15 วันแล้วแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลชุมชน วัดระดับน้ำตาลในเลือดดูว่าลดลงมากน้อยแค่ไหน และสำหรับคนที่มีระดับความเข้มข้นและระดับน้ำตาลสูงๆในระดับ 3-4 แนะนำให้กินทานติดต่อกัน